แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่องเมียจำเป็นของนายมาเฟีย ตอนที่ 2เรื่องที่ไม่ควรเกิด เฮ้อ งั้นเราก็ต้องไปบ้างแล้ว ถ้าไปขอร้องเถ้าแก่เขาจะยอมให้เราทำงานต่อไหมนะเซียวจ้านเดินไปบ่นไปตามทางฟุตบาท เวลาผ่านไปเซียวจ้านเดินออกมาจากร้านกาแฟเขาโดนเจ้าของร้านกาแฟปฏิเสธไม่ยอมให้เขาทำงานต่อ ร่างบางเดินเตะฝุ่นไปตามทางฟุตบาทในสมองว่างเปล่าไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อดี เฮ้ยงั้นฉันก็ต้องหางานทำใหม่อีกแล้วสินะ เขาถอนหายใจออกมาไม่รู้กี่ครั้งแต่กี่ครั้ง มือก็หยิบสร้อยออกมาจากคอและกำแน่น แม่ครับผมเหนื่อยจังเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเซียวจ้านก็คือสร้อยเส้นนี้มันเป็นของขวัญที่แม่ให้ไว้ก่อนตายเมื่อยามที่เขาเหนื่อยหรือท้อเขาจะคุยกับสร้อยเพราะมันเหมือนว่าได้คุยได้อยู่กับแม่ ร่างบางทำแบบนั้นก็เพื่อให้กำลังใจตัวเอง ผมคิดถึงแม่จังเลยครับ ดวงตาใสมีน้ำคลอเขาเงยหน้ามองฟ้ากระพริบตาทีๆเพื่อให้น้ำตาหยุดไหล มือก็พลางกำสร้อยที่คอแน่น ร่างบางเดินไปตามทางเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะหางานที่ไหนทำดีในตอนนี้แต่ก็บังเอิญมากที่เขาเดินผ่านมาเจอป้ายรับสมัครพนักงานเข้าพอดี ผับที่เขาเดินผ่านติดป้ายรับสมัครพนักงานเสิร์ฟจานไม่รอช้าที่จะเข้าไปสมัครงานทันทีในใจก็คิดว่าโชคดีจริงๆที่หางานได้ในวันนี้เพราะพรุ่งนี้ จะได้มีงานให้ทำต่อเขาเดินเข้าไปในผับบรรยากาศแบบที่มีเสียงดังและคนมากมายเขาไม่ค่อยจะชอบ แต่จะทำยังไงได้เงินมันสำคัญกว่าที่จะมาเลือกงานนี่นะ ร่างบางยืนมองไปยังผับด้านหน้าและสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆก่อนจะตัดสินใจว่าจะสมัครงานที่นี่ดีไหม เอาวะ ดีกว่าไม่มีเงินใช้นั่นแหละนะ พูดจบร่างบางก็เดินเข้าไปยังที่ที่สมัครงานทันที ผู้คนมากมายที่มาดื่มมาเที่ยวกันที่นี่กำลังกินดื่มเต้นเล่นกันอย่างสนุกสนานรวมถึงเซียนลู่ที่อายุเพิ่งจะ20ไปหมาดๆเธอก็มาเที่ยวที่ผับนี้เหมือนกันปกติเธอจะหลอกกาที่ยืนตรวจบัตรหน้าผับว่าเธอนั้นอายุ20นานแล้วแม้จะส่งบัตรปลอมให้กาดูแต่ด้วยมารยาหญิงเธอจึงสามารถมาที่นี่ได้เป็นประจำโดยที่คนที่บ้านไม่มีใครรู้เลย นี่พวกแก ดูผู้ชายคนนั้นสิ หล่อมากเลยนะ แกว่าคืนนี้ ฉันจะจับเขากลับไปด้วยได้หรือเปล่านะ เซียนลู่พูดหยอกกันกับเพื่อนๆ เธอมองจ้องไปยังโต๊ะที่ห่างออกไปประมาณ2 โต๊ะกัน นิสัยชอบจับผู้ชายรวยๆนั้น เธอทำอยู่เป็นประจำ ชายหนุ่มรูปงามในชุดสูทสีดำ เสื้อเชิ้ตด้านในสีขาว ไม่มีเนคไท กระดุมเสื้อถูกปลดไล่จากคอลงมา3 เมตรเผยให้เห็นอกแกร่งที่หน้าลูบไล้ ใบหน้าคมหล่อปานเทพบุตร แก้มขาวเนียนปากอมชมพูดูสุขภาพดี แต่หน้านิ่งไปนิดเพราะเขาไม่ค่อยยิ้ม แต่ถึงอย่างนั้นก็ดึงดูดความสนใจจากพวกสาวๆได้เป็นอย่างดี หนุ่มหล่อคนนี้ก็คือหวังอี้ป๋อ เจ้าพ่อมาเฟียที่คนในย่านนี้รู้จักกันดี และผับที่นี่ก็เป็นของเขาด้วยเช่นกัน หวังอี้ป๋อคือพี่ชายสุดหล่อของปูนและคือคนที่เซียนลู่เอ่ยถึงไปเมื่อกี้ เซียนลู่ถือแก้วเหล้าเดินเข้ามาหาอี้ป๋อเธอชูแก้วที่มือหวังจะชนแก้วกับเขาแต่เขากลับนิ่งไม่สนใจทำเอาร่างเล็กถึงกับหน้าเหวอไปที่โดนเมิน เธอจึงพูดอะไรเพื่อแก้เขินไปแทน สวัสดีค่ะ ชนแก้วกันหน่อยไหมคะ เธอชูแก้วในมือขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ถูกเมินอีกตามเคยจนปูนน้องชายของปอที่ยืนอยู่อีกฝั่งพูดขึ้นมา คือว่าพี่ชายผมเขาไม่ค่อยพูดนะครับชนแก้วกับผมก็ได้นะ ปูนยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร งั้นเหรอคะเอางั้นก็ได้ค่ะ เซียนลู่หันมาชนแก้วกับปูนแทน แต่สายตายังมองปออยู่ตลอดจนปอเริ่มรำคาญสายตาที่เธอส่งมายั่วยวนแม้ปอจะนอนกับใครหลายคนเพื่อปลดปล่อยความใคร่แต่เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะคิดไปเป็นอย่างอื่นเลยนอกจากเรื่องเซ็ก ก็แค่ one night stand สำหรับปอไม่คิดที่จะผูกมัดตัวเองเอาไว้กับใครอยู่แล้วต่างจากพวกหนุ่มๆสาวๆที่ร่างหนาเคยมีเพศสัมพันธ์ด้วยคนพวกนั้นมักจะตามติดเขาจนน่ารำคาญ ฉันจะไปห้องน้ำ คนเป็นพี่ชายเอ่ยบอกน้องชายอย่างปูนก่อนจะเดินออกจากโต๊ะที่นั่งดื่มหญิงสาวก็มองตามหลังแกร่งอย่างไม่สบอารมณ์นักเธอก็ออกจะสาวและสวยแต่กลับถูกเมินแบบนี้หน้าแตกแบบหมอไม่รับเย็บเลยละหน้าโมโหชะมัดแต่ดูเหมือนว่ายิ่งยากก็ยิ่งน่าตื่นเต้นเชื่อนลู่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ผู้ชายแบบนี้น่าหลงไหลดีออก เชี่ย หยิ่งนักนะ <laughs> มาดูกันจะหยิ่งได้สักเท่าไหร่ เธอคิดในใจก่อนจะหาโอกาสตอนที่ปูนไม่ทันสังเกตใส่บางอย่างลงไปในแก้วเหล้าของหวังอี้ฝอ และทำเป็นเนียนเมื่อปูนหันมามองเธอมีท่าทีเลิกลักเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยคุยกับปูน ชนแก้วอีกรอบนะคะเดี๋ยวฉันก็จะกลับไปหาเพื่อนๆแล้วอ่ะ อ๋อได้ครับ คุณยิ้มรับและชนแก้วกับเธอก่อนจะยกแก้วดื่มเขายิ้มอย่างรู้สึกพอใจในตัวหญิงสาว ถ้าวันนี้เขาซื้อตัวเด็กคนนี้ให้ไปนอนกับพี่ชาย พี่ชายก็คงจะพอใจมากแน่ๆหลังจากชนแก้วแล้วเซียนลู่ก็เดินกลับมาที่โต๊ะและเพื่อนๆก็เตรียมที่จะเมากัน เป็นไงบ้างล่ะคิดว่าวันนี้จะสำเร็จไหม เพื่อนคนหนึ่งของเซียนลู่เอ่ยถามขึ้นเธอยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ออกมาและรอฟังคำตอบด้วยหวังว่าจะสำเร็จ โอ้โหต้องสำเร็จสิพวกแกดูนั่น เธอบอกเพื่อนๆของเธอพร้อมกับชี้ไปที่แก้วเหล้าของหวังอี้ป๋อก่อนจะพูดต่อ เห็นนั่นไหมนั่นน่ะยาเซ็ก จบประโยคนั้นทุกคนก็ยกยิ้มขึ้นมาทันที อุ๊ยร้ายนักนะแก เพื่อนๆหัวเราะอย่างกับว่านี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา ดูเหมือนว่าเซียนลู่จะทำแบบนี้อยู่บ่อยๆไม่งั้นคงไม่มียาเซ็กติดกระเป๋าเอาไว้หรอกว่าไหม เดี๋ยวพยาออกฤทธิ์ฉันก็จะเข้าไปหาเขาอีกที เธอหัวเราะคิกคักและกำลังสนุกกับแผนที่ตนวางเอาไว้แต่ก็ต้องหมดสนุกทันทีที่เห็นเซียวจ้านเดินมา เซียวจ้านเดินออกมาหลังจากสมัครงานเสร็จและเห็นน้องสาวต่างแม่เข้าพอดีเขาเดินตรงเข้ามาหา และจับที่ข้อมือเล็กๆดึงเบาๆเพื่อให้อีกคนหันหน้ามาหาตน นี่ยายลูกแอบมาเที่ยวผับเหรออายุเท่าไหร่ฮะถึงได้มาเที่ยวผับอ่ะ นี่คนข้างหน้าเขาปล่อยให้เธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เซียวจ้านดุใส่หญิงสาวตรงหน้า เซียนลู่มองกลับมาด้วยความหงุดหงิดและสะบัดมือออกจากเซียวจ้านอย่างแรงก่อนจะต่อว่าเสียงดัง แล้วจะมายุ่งอะไรด้วยที่ตัวเองยังมาเที่ยวผับได้เลย เธอพูดพลางเบือนหน้าหนี เซียวจ้านเองก็มาที่นี่เหมือนกันยังจะมาว่าเธออีก แต่พี่ไม่ได้มาเที่ยวนะพี่มาสมัครงาน และอีกอย่าง อายุของพี่ก็เข้าผับได้แล้วด้วยชะ ร่างเล็กไม่สนใจและยังคงเมินผู้เป็นพี่เหมือนเคย เซียวจ้านถอนหายใจให้กับท่าทางที่ไม่น่ารักของเซียนลู่แม้อีกฝ่ายจะดุร้ายกับเขามาตลอด แต่ยังไงเธอก็เป็นน้องสาวที่เขารักเสมอ แม้จะคนละสายเลือดแต่ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กทำให้มีความผูกพันบางอย่างอยู่ในหัวใจ แม้ว่าจะคนละพ่อคนละแม่ก็ตาม เซียวจ้านไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับน้องคนนี้ดีเขามองเซียนลู่พร้อมกับคิดแผนบางอย่างออก ถ้าเราไม่กลับงั้นพี่จะฟ้องแม่เลี้ยงนะ อยากฟ้องก็ฟ้องไปสิพี่คิดว่าแม่จะเชื่อใครมากกว่ากันล่ะ แต่พี่มีหลักฐาน พี่ถ่ายรูปเธอเอาไว้หมดแล้ว เซียวจ้านบอกพร้อมกับชูมือถือขึ้นเพื่อล่อให้น้องสาวสนใจและเพื่อให้เซียนลู่คิดว่าเขาทำแล้วจริงๆซึ่งอันที่จริงเซียวจ้านยังไม่ทันได้ถ่ายรูปอะไรไว้ทั้งนั้น บ้าเอ้ยเสือกจริงๆทำไมต้องมาเจอพี่จ้านที่นี่ด้วยนะน่ารำคาญจริงๆเลยหญิงสาวหันหน้าไปสบถอีกทางไม่ให้เสี่ยวจ้านได้ยินพลางคิดว่าจะทำยังไงกับคนเป็นพี่ดี ก่อนจะยกยิ้มจนตาเบิกกว้างเมื่อคิดอะไรดีๆออกเซี่ยนลู่เอายาเซ็กใส่ในแก้วเหล้าของตัวเอง เธอใช้อีกมือจับที่ปากแก้วและยกให้แก้วลอยขึ้นจากโต๊ะพร้อมกับควงน้ำในแก้วให้หมุนวนเพื่อที่ยาเซ็กจะได้ละลายเร็วๆทุกการกระทำของเธอนั้นระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าเซียวจ้านจะเห็นพิรุธจากเธอ และในขณะนั้นเซียนลู่ก็หันมามองทางหวังอี้ป๋อด้วยเพื่อที่จะดูว่าเขาดื่มเหล้าในแก้วที่ใส่ยาเซ็กไปแล้วหรือยังและตอนนั้นเองหวังอี้ป๋อก็กำลังยกดื่มอยู่พอดี เซียวจ้านเห็นท่าทีของน้องที่ดูแปลกไปเขาหันไปมองที่หวังอี้ป๋อตามที่เซียนลู่มองแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจึงหันมาถามเซียนลู่กลับไปอีกครั้ง ว่าไง จะกลับได้ยัง ก็ได้ก็ได้กลับก็ได้แต่พี่ต้องดื่มเหล้าในแก้วนี้ให้หมดก่อนนะ ไม่งั้นลู่ไม่กลับ เซียนลู่ยื่นแก้วเหล้าในมือให้เสี่ยวจ้านเสี่ยวจ้านยืนมองพลางคิดว่าจะดื่มหรือไม่ดื่มดีเซียนลู่คงไม่ได้คิดที่จะแกล้งอะไรเขาอีกใช่ไหมแต่เมื่อในใจกลัวว่าน้องจะแกล้งอะไรอีก เขาจึงเลือกที่จะปฏิเสธ พี่ไม่ดื่ม เสี่ยวจ้านตอบเสียงแข็งเพราะไม่ไว้ใจเซียนลู่สักเท่าไหร่ พี่ไม่ดื่มงั้นฉันก็ไม่กลับ เซียนลู่เองก็ยืนกรานแบบนั้น นั่นทำให้เสี่ยวจ้านลังเลอยู่ใช่น้อย สถานที่แบบนี้ไม่เหมาะที่เธอจะมาเที่ยวเลย ทำให้คนเป็นพี่เป็นห่วงและอยากให้น้องสาวรีบกลับบ้าน เสี่ยวจ้านมองหน้าเซียนลู่นิ่งๆเขายืนกอดอกและถอนหายใจก่อนจะกระชากแก้วนั้นมาดื่มทีเดียวจนหมดหลังจากนั้นก็ส่งแก้วเปล่าให้กับร่างเล็กไป พี่ดื่มหมดแล้วไปกันได้ยัง ใจเย็นๆสิพี่จ้านพี่ยืนรอฉันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรากลับพร้อมกัน เธอพยายามถ่วงเวลาเพื่อให้ยาออกฤทธิ์ แต่คนเป็นพี่ไม่เข้าใจว่าจะมาไม้ไหนอีก นี่จะเล่นอะไรแผลงๆอีกเลยยายลูกพี่เหนื่อยแล้วนะอยากจะกลับไปพักแล้วก็บอกว่าให้รอแป๊บนึงไง เธอตวาดใส่เสียงดังจนคนรอบข้างต่างหันมามองรวมถึงหวังอี้ป๋อด้วยที่สอดสายสายตามองมา ในขณะเดียวกันร่างหนาก็ดื่มไปอีกหลายแก้วจนสักพักยาก็เริ่มออกฤทธิ์เขาร้อนวูบวาบหายใจติดขัดดูหอบเหนื่อยเป็นเบลอๆตาเริ่มลายมีภาพซ้อนกันและรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวอยากจะถอดเสื้อผ้า มือหนาเริ่มดึงคอเสื้อตัวเองให้เปิดกว้างขึ้นทั้งๆที่มันก็เปิดลงมาจนถึงกลางอกอยู่แล้วแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีพี่เป็นอะไรไป ปูนเห็นท่าทางของหวังอี้ป๋อดูแปลกๆจึงถามด้วยความเป็นห่วง ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวฉันจะไปพักสักหน่อย พี่ไปเองได้ใช่ไหมพี่เมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ฉันไม่เคยเมาง่ายขนาดนี้ แต่สงสัยวันนี้ฉันจะเหนื่อย งั้นพี่ก็ไปพักก่อนเถอะครับ ส่วนงานเดี๋ยวผมจะดูให้เอง ฉันให้เวลาแกถึงเที่ยงคืน แล้วขึ้นไปตามฉันที่ห้องหนึ่ง โอเคครับ เจ้านาย ปูนพูดหยอก พลางยกมือทำวันทยาหัตถ์ที่หัว หวังอี้ป๋อพูดจบก็เดินไป ไม่มีอารมณ์มาสนใจเล่นกับน้องชาย ร่างหนาเดินโซเซไปตามทาง เขาพยายามเอามือจับตามกำแพง เพื่อประคองตัวเองไม่ให้ล้ม จนมาถึงห้องที่เขาจะเข้าพัก บอกปูนว่าตนจะพักที่ห้องหนึ่ง แต่ดันเข้าไปในห้องสองซะได้ ปอเดินโซเซไปมา เปิดประตูห้องได้ก็ถอดรองเท้า ถอดเสื้อตัวนอกทิ้งลงพื้นทันทีทำให้ประตูที่กำลังจะปิดนั้น มันไปขัดกับปลายรองเท้าที่พื้นทำให้ประตูปิดไม่สนิท และปอก็เดินโซเซจนมาถึงเตียงนอน พร้อมกับทิ้งตัวลงบนฟูกนิ่มอย่างหมดแรง แม้ว่าแรงเดินจะไม่มี แต่กลับรู้สึกว่ามีแรงที่จะทำอย่างอื่นมากกว่า ทางด้านเซียวจ้านที่ยากำลังเริ่มออกฤทธิ์แล้วเหมือนกัน เขารู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัว และเริ่มที่จะดึงคอเสื้อตัวเอง เพื่อคลายความอึดอัดที่ตนกำลังรู้สึกในตอนนี้ มือก็พลันกดลงบนโต๊ะตรงหน้า เพื่อพยุงตัวเองไม่ให้ล้ม จู่ๆร่างกายก็รู้สึกแปลกๆแบบนี้ทำให้เสี่ยวจ้านนึกสงสัยคนที่ยืนอยู่ด้านข้างทันที ดูท่าว่าคงไม่วายที่เขาจะโดนน้องสาวแกล้งอีกแล้วสิ ใหญ่ลูก เธอเอาอะไรให้พี่กิน อ้าว พี่จ้าน เมาแล้วเหรอคะ เธอและเพื่อนๆหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เสี่ยวจ้านมองหน้าคนพวกนั้น แล้วรู้สึกได้ทันทีว่าต้องโดนเข้าแล้วแน่ๆ ส่วนเซียนลู่ก็ใช้โอกาสนี้แย่งมือถือไปจากมือของเสี่ยวจ้าน จะทำอะไรนะ เอามือถือพี่คืนมานะ เสี่ยวจ้านยื่นมือออกไปเพื่อที่จะแย่งมือถือของตน แต่เขากลับไม่มีแรงที่จะคว้ามันมาได้ ไม่คืน ฉันจะลบรูปออกให้หมดก่อน และจะคืนให้ เซียนลู่พูดพลางทำหน้าลิงหลอกเจ้าใส่ พร้อมกับสองมือกดโทรศัพท์เลื่อนไป พลางก้าวถอยหลังหนีเซียวจ้านที่พยายามเดินเข้าหาเธอ เซียวจ้านเดินเข้าไปใกล้น้องสาวเรื่อยๆ และคว้าเอามือถืออีกครั้ง แต่ก็ล้มเหลว เขาแย่งคืนมาไม่ได้ เซียนลู่เดินหนีหายไป เพราะรู้สึกรำคาญที่เซียวจ้านพยายามยื้อแย่งมือถือจากตนทำให้เดินหนีเพื่อที่จะไปลบรูปพวกนั้นออกให้หมด ส่วนเซียวจ้านก็เดินโซเซตามหาน้องสาว จนไปชนเข้ากับปูนที่ยืนดื่มเหล้าอยู่ ขอโทษครับ เสี่ยวจ้านพูดพร้อมค้อมหัวให้โดยไม่ได้มองหน้าอีกคน เอ้าจ้าน นายมาเที่ยวเหรอ แล้วนี่เป็นอะไรอะเมาได้ไงเนี่ย ปูนรีบประคองตัวจ้านเอาไว้เพราะดูแล้วเหมือนว่าเขาจะยืนไม่อยู่ ฉันไม่เป็นไร สงสัยจะเมาจริงๆนั่นแหละ งั้นขึ้นไปพักข้างบนก่อนไหมล่ะ ที่ชั้นสองมีห้องพักสำหรับแขก VIP นะ เสี่ยวจ้านเงียบเหมือนคิดอะไรอยู่ ปูนจึงพูดขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้องเกรงใจผับนี้เป็นของพี่ชายฉันเองแหละ นายเข้าไปพักได้เลยเดี๋ยวฉันจะบอกผู้พนักงานให้ เสี่ยวจ้านเริ่มทนไม่ไหวแล้วจึงยอมที่จะไปพักตามที่เพื่อนบอก เอางั้นก็ได้ ไปทางไหนล่ะ เสี่ยวจ้านพูดพลางสะบัดหัวไปมาเพื่อไล่ความพร่ามัวออกจากดวงตา ปูนบอกทางและเสี่ยวจ้านก็เดินไปตามทางที่ปูนบอกจนมาถึงหน้าห้องสอง เอาละสิคะแม้ว่าเดียจะรู้ว่ามีใครหลายคนฟังไปแล้วแต่ก็อยากจะบอกว่าใครอยู่ในห้องสองนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในตอนต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากอ่านซ้ำก็เดี๋ยวเดียววางลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้เข้าไปอ่านซ้ำเพราะว่าตอนต่อไปน่าจะพากเต็มตอนไม่ได้ค่ะเนื่องจากว่ามันมีฉาก จุดๆพี่ YouTube เขาไม่ชอบถ้าพี่ YouTube เขาไม่ชอบเราก็จะไม่ทำไม่งั้นเดี๋ยวได้เปลี่ยนช่องใหม่อีกแล้วว่ะใครที่ยังหาเดียไม่เจออยากให้เจอจังเลยเดียอยู่นี่นะทุกคนเปิดช่องใหม่เพราะว่าช่องนั้นใช้ไม่ได้แล้วค่ะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันในตอนต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนขอให้มีความสุขและสนุกกับการฟังนิยายที่เดียพากย์เสียงให้ฟังนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย